สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับครูแก้มอีกแล้วนะคะ กับ Enjoy Science ซึ่งวันนี้นะคะจะมีรายละเอียดการเรียนรู้ใน อี พี ที่สองอย่างไรบ้างนั้น เราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ครูแก้มขอทบทวนบทเรียนที่เราเรียนใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาของการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเล่มที่หนึ่ง ดังในสไลด์เลยนะคะ อันนี้ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาด้วยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ซึ่งวันที่นะคะ นักเรียนดูคลิปของครูแก้มวันที่เท่าไหร่ก็ให้นักเรียนเขียนวันที่นั้นเลยนะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนหัวข้อว่าทบทวนบทเรียน จากนั้นนะคะให้นักเรียนวาดผังนี้ลงไปในสมุดได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูแก้มจะให้เวลาพวกเราจดนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนไม่ทันจริงๆ นักเรียนสามารถหยุดสต็อปวิดีโอไว้ได้ค่ะ เขียนให้เรียบร้อยและสวยงามนะคะ หน่วยที่หนึ่ง การเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว บทที่หนึ่ง เรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ เรื่องที่หนึ่ง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ Science Process Skills การเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำไปสู่การสืบเสาะค้นหา ผ่านการสังเกต ทดลอง สร้างแบบจำลอง และวิธีการอื่นๆ เพื่อนำข้อมูล สารสนเทศ และหลักฐานเชิงประจักษ์ มาสร้างคำอธิบาย เกี่ยวกับแนวคิด หรือองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั้น ประกอบไปด้วย สิบสี่ ทักษะนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนขึ้นหัวข้อในสมุดนะคะว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันว่า สิบสี่ ทักษะนี้มีอะไรบ้าง หน้าที่ของนักเรียนนะคะคือให้จดทั้ง สิบสี่ ทักษะนี้นะคะลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็ฟังที่ครูแก้มสอนและก็อธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ อย่างสไลด์นี้ก็ให้นักเรียนเขียนในบรรทัดต่อไปนะคะ เมื่อกี้นักเรียนขึ้นหัวข้อไว้แล้วนะคะ ว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ขึ้นบรรทัดต่อไปเลยนะคะว่าทักษะที่หนึ่งการสังเกตนะคะอ่านักเรียนก็เขียนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ สิบสี่ ทักษะนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวมาฟังครูแก้วมา อธิบายทักษะที่หนึ่งค่ะ ทักษะการสังเกตนะคะ เป็นความสามารถในการใช้ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างในการสำรวจวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาตินะคะ หรือจากการทดลองก็ได้นะคะ โดยไม่ลงความคิดเห็นของผู้สังเกตนะคะ ซึ่งประสาทสัมผัสจะมีอยู่ด้วยกันห้าอย่าง เดี๋ยวเราจะไปดูในสไลด์ต่อไปได้เลย นักเรียนอย่าลืมจดคำว่าทักษะที่หนึ่งการสังเกตนะคะประสาทสัมผัส มีอยู่ด้วยกันห้าอย่าง ดังนี้ ตา เกี่ยวข้องกับการดู หู การได้ยิน จมูก การดมกลิ่น ลิ้น การชิมรสร่างกาย การสัมผัส ครูแก้มมีทริคในการจำนะคะ ง่ายๆมากเลย ตาดู หู ฟัง จมูกดมกลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส นักเรียนลองท่องตามครูแก้มดูนะคะ อ่ะอีกรอบ ตาดู หู ฟัง จมูก ดมกลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส เดี๋ยวนักเรียนลองท่องตามครูแก้มนะคะ ตา ดู หู ฟัง จมูก ดมกลิ่น ลิ้น รับรส กาย สัมผัส นักเรียนลองไปท่องจำดูนะคะ มาต่อกันที่ทักษะที่สองนะคะ ทักษะการวัด เป็นความสามารถในการเลือกใช้เครื่องมือ ในการวัดปริมาณต่างๆได้อย่างเหมาะสม รวมถึงความสามารถในการหาปริมาณของสิ่งต่างๆ จากเครื่องมือที่เลือกใช้ ออกมาเป็นตัวเลขได้ถูกต้องและรวดเร็ว พร้อมทั้งสามารถระบุหน่วยของการวัดได้อย่างถูกต้องค่ะ ทักษะที่สาม ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล เป็นความสามารถในการคาดการณ์อย่างมีหลักการ เกี่ยวกับเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์โดยใช้ข้อมูล หรือสารสนเทศที่เคยเก็บรวบรวมไว้ในอดีต ทักษะที่สี่ การจำแนกประเภท เป็นความสามารถในการแยกแยะ จัดพวก หรือจัดกลุ่มสิ่งต่างๆที่สนใจ เช่น วัตถุ สิ่งมีชีวิต ดาว และเทหวัตถุต่างๆ หรือปรากฏการณ์ที่ต้องการศึกษาออกเป็นหมวดหมู่ นอกจากนี้ยังหมายถึงความสามารถในการเลือก และระบุเกณฑ์ หรือลักษณะร่วม ลักษณะใดลักษณะหนึ่งของสิ่งต่างๆที่ต้องการจำแนก ทักษะที่ห้า การหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา สเปซ คือพื้นที่ที่วัตถุครอบครอง ในที่นี้นะคะอาจจะหมายถึงตำแหน่ง รูปร่าง รูปทรงของวัตถุ สิ่งเหล่านี้นะคะอาจจะมีความสัมพันธ์กัน ดังนี้จะมีด้วยกันสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ ซึ่งเป็นความสามารถในการหาความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุต่างๆครอบครอง และแบบที่สองนะคะ การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา เป็นความสามารถในการหาความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันระหว่างพื้นที่ที่วัตถุครอบครอง เมื่อเวลาผ่านไปนั่นเองค่ะ ทักษะที่หก การใช้จำนวน ทักษะการใช้จำนวนนะคะ เป็นความสามารถในการใช้ความรู้สึกเชิงจำนวน และการคำนวณเพื่อบรรยาย หรือระบุรายละเอียดเชิงปริมาณของสิ่งที่สังเกตหรือทดลองค่ะ ทักษะที่เจ็ด การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล การจัดกระทำและการสื่อความหมายของข้อมูลนะคะ เป็นความสามารถในการนำผลการสังเกต การวัด การทดลอง จากแหล่งต่างๆ มาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมาย หรือมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น จนง่ายต่อการทำความเข้าใจ หรือเห็นรูปแบบของข้อมูล นอกจากนี้ยังรวมถึงความสามารถในการนำข้อมูลมาจัดทำในรูปแบบต่างๆ เช่น ตาราง แผนภูมิ แผนภาพ วงจร กราฟ สมการ การเขียนบรรยาย เพื่อสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายของข้อมูลมากยิ่งขึ้น ทักษะที่แปด การพยากรณ์ การพยากรณ์นะคะ เป็นความสามารถในการบอกผลลัพธ์ของปรากฏการณ์ สถานการณ์ การสังเกต การทดลอง ที่ได้จากการสังเกต แบบรูปของหลักฐาน การพยากรณ์ที่แม่นยำนะคะ จึงเป็นผลมาจากการสังเกตที่รอบคอบ การวัดที่ถูกต้อง การบันทึก และการจัดกระทำกับข้อมูลอย่างเหมาะสม ทักษะที่เก้า การตั้งสมมติฐาน การตั้งสมมติฐานนะคะ เป็นความสามารถในการคิดหาคำตอบล่วงหน้า ก่อนดำเนินการทดลอง โดยอาศัยการสังเกต ความรู้ ประสบการณ์เดิม เป็นพื้นฐานคำตอบที่คิดล่วงหน้า ที่ยังไม่รู้มาก่อน หรือยังไม่มีหลักฐาน กฎ หรือทฤษฎีมาก่อน การตั้งสมมติฐานหรือคำตอบที่คิดไว้ล่วงหน้า มักกล่าวได้ว่าเป็นข้อความที่บอกความสัมพันธ์ ระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม ซึ่งอาจเป็นไปตามที่คาดการไว้ หรือไม่ก็ได้ ทักษะที่สิบ การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ เป็นความสามารถในการกำหนดความหมาย และขอบเขตของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในสมมติฐานของการทดลอง หรือที่เกี่ยวข้องกับการทดลองให้เข้าใจตรงกัน และสามารถสังเกตหรือวัดได้ ทักษะที่สิบเอ็ด การกำหนดและควบคุมตัวแปร การกำหนดและการควบคุมตัวแปรนะคะ เป็นความสามารถในการกำหนดตัวแปรต่างๆ ทั้งตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ ให้สอดคล้องกับสมมติฐานของการทดลอง รวมถึงความสามารถในการระบุและควบคุมตัวแปรอื่นๆ นอกเหนือจากตัวแปรต้น ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการทดลอง หากไม่ควบคุมนะคะ ให้เหมือนหรือเท่ากัน ตัวแปรที่เกี่ยวข้องจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวแปรนะคะ ซึ่งได้แก่ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์นะคะ ตัวแปรต้นนะคะ หมายถึงสิ่งที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จึงต้องจัดสถานการณ์ให้มีสิ่งนี้แตกต่างกัน ตัวแปรตามหมายถึงสิ่งที่เป็นผลจากการจัดสถานการณ์บางอย่าง ให้แตกต่างกันและเราต้องสังเกต วัดหรือติดตามดู ตัวแปรสุดท้ายนะคะ ตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ หรือเรียกอีกอย่างว่าตัวแปรควบคุม หมายถึงสิ่งต่างๆที่อาจส่งผลต่อการจัดสถานการณ์ จึงต้องจัดสิ่งเหล่านี้ให้เหมือนหรือเท่ากัน เพื่อให้มั่นใจว่าผลการจัดสถานการณ์เกิดจากตัวแปรต้นเท่านั้นนะคะ ทักษะที่สิบสอง การทดลอง การทดลองนะคะจะประกอบไปด้วยสามขั้นตอนคือ การออกแบบการทดลอง การปฏิบัติการทดลอง และการบันทึกผลการทดลอง ทักษะการทดลองนะคะจึงเป็นความสามารถในการออกแบบและวางแผนการทดลองได้อย่างรอบคอบ และสอดคล้องกับคำถามการทดลองและสมมติฐาน รวมไปถึงความสามารถในการดำเนินการทดลองได้ตามแผน และความสามารถในการบันทึกผลการทดลองได้อย่างละเอียด ครบถ้วน และเที่ยงตรง ทักษะที่สิบสาม ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป เป็นความสามารถในการแปลความหมาย หรือการบรรยาย ลักษณะและสมบัติของข้อมูลที่มีอยู่ ตลอดจนความสามารถในการสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมดมาต่อกันที่ทักษะที่สิบสี่ ซึ่งเป็นทักษะสุดท้ายนะคะ ทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ การสร้างแบบจำลองเป็นความสามารถในการสร้าง และใช้สิ่งที่ทำขึ้นมา เพื่อเลียนแบบหรืออธิบายปรากฏการณ์ที่ศึกษาหรือสนใจ เช่น กราฟ สมการ แผนภูมิ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหวรวมถึงความสามารถในการนำเสนอข้อมูล แนวคิด ความคิดรวบยอด เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจในรูปแบบของแบบจำลองแบบต่างๆนั่นเองค่ะสำหรับ อี พี สอง วันนี้นะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ภารกิจของนักเรียนนะคะหน้าแรกเลยคือให้นักเรียนจดแผนผังเนื้อหาของวิชาวิทยาศาสตร์ทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นหน้าใหม่เนาะ เขียนคำว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สิบสี่ ทักษะ นักเรียนก็เขียนหนึ่งทักษะอะไรก็ว่าไปจนถึงทักษะที่ สิบสี่ นะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยอยากถามไม่เข้าใจว่าหรือว่าอยากส่งงานให้ครูแก้มดูนะคะ นักเรียนส่งทางอีเมลให้ครูแก้มเลยก็ได้นะคะ ที่ขึ้นในหน้าจอหรือจะแอดไลน์มาคุยมาถามมาส่งให้ครูแก้มดูว่าหนูทำแบบนี้ถูกหรือเปล่านะคะ ครูแก้มยินดีให้คำปรึกษา กับนักเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมแล้วก็การติดตามมาจนถึง จบบทเรียนใน อี พี ที่สองนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ